อะไรลูก หนูจะทำอะไร หืม หนูจะมุดลงข้างล่าง มันมุดไม่ได้ นะ เออ มันติดไอ้ใส่คอนั่นเหรอ เออหนูอยากมุดหนูมุดไม่ได้ นะ ทำไงล่ะทีเนี้ย หืม ทำไงล่ะ ฮะ เอามุดไม่ได้ เอา ทำไง จะแอบเลียขาไหมล่ะ มามีถอดให้มามีถอดให้ <laughs> อยากมุดใต้เตียงอ่ะ ไป อ่ะถอดแล้วไป จะมุดก็มุด เอามีเอาไปเก็บด้วย โอ้โห น่ารักมาก โอ้โห อะไร มีถอดให้แล้ว เข้าไปได้แล้ว มีถอดให้แล้ว อะไร ฮะ หนูจะเอาอะไรล่ะ มามีถอดให้แล้วไง จะให้มามีเล่นด้วยอะจะเล่นไอ้ปอกคอเนี่ยเหรอ <laughs> จะเล่นไอ้ปอกคอนี่น่ะเหรอ นะ โอ้ยเอาใจยากจังเลย เดี๋ยวก็อยากมุด เดี๋ยวก็อยากเล่นเนี่ย <laughs> ลูกชายหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไป อ๋อหนูอยากได้เต่าออกมา แล้วหนูลากไปทำไมอ่ะ ข้างล่างอ่ะ ฮะ มิจะไปเอายังไงให้หนูล่ะ ฮะ หนูก็คาบออกมาเองสิ หนูคาบลงไปอ่ะ ฮะ เร็วๆ มีเอาไม่ถึงเนี่ย มีเอาเต่าไม่ถึงนี่ หนูคาบออกมาแล้ว คาบออกมา มีเอาไม่ถึงหรอก หนูก็คาบไปซะตรงกลางเลย ไม่ถึงครับ แจ็คสันเก่งๆแจ็คสันคาบออกมาเลย คาบพี่เต่าเต่าออกมาเร็ว เร็ว คาบเต่าเต่าออกมา มีไปเอาไม่ได้ แขนมีไม่ถึง หนูคาบออกมาเลย หนูเอาลงไปได้ทำไมหนูเอาออกไม่ได้ล่ะ เร็วๆออกมาเร็ว เนี่ย ไหนบอกจะเล่นพี่เต่าอย่าออกไปละ มาเอาพี่เต่าเต่าก่อนหนูเอาพี่เต่าเต่าออกให้เร็ว เดี๋ยวมามามา นี่มา มา มาไปเอาพี่เต่าเต่าออกมาให้นี่ นี่พี่เต่าเต่าอยู่ไหนอะ พี่เต่าเต่าอยู่ข้างล่างนี่ไงนี่ โอ้ย นี่ไง นี่ไงพี่เต่า นี่ อันนี้อ่ะ นี่ หนูจะออกไปทำอะไร ไม่ต้องออกไปหรอก มันดึกแล้วไม่ต้องออกไปหรอกลูก ไม่เป็นอะไรหรอก มามานอนมาเร็ว มา Daddy ให้หนูดูบ้านเหรอลูกเหรอ หืม ไม่ต้องดูหรอก มาเร็วมา มา มันดึกแล้วลูกมา เมื่อคืนหนูนอนกี่ทุ่ม หืม เมื่อคืนนี้หนูไปเฝ้าหน้าประตูทั้งคืนเลย ใช่ไหม ไม่ยอมนอนเลย ใช่เปล่า มาวันนี้มานอนมาลูกมา มาเร็ว มาเร็ว มา มานอนเร็ว จะออกไปให้ได้เลยเหรอ นะ Daddy ให้หนูเฝ้าบ้านเหรอ มีแง้มประตูให้นะ อยากเข้ามาก็เข้ามานะ ไปละ เข้าบ้านละ